สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือ GISTDA ร่วมภาคีเครือข่ายประกาศเจตนารมณ์รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคต โดยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธี ประกาศเจตนารมณ์การจัดการพลังงานคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม Breathe Our Future รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคตพร้อมด้วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์จารุพงศ์สกุล ประธานคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในครั้งนี้ โอกาสนี้ ดร.ปกรณ์ อาภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือ GISTDA กล่าวว่า การร่วมพิธีประกาศเจตนารมณ์การจัดการพลังงานคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม Breathe Our Future รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคต กับหน่วยงานภาคีเครือข่ายครั้งนี้ ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดย GISTDA ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาแบบจำลอง ในการพยากรณ์คุณภาพอากาศ การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยการใช้ข้อมูลภาพจากดาวเทียมและการร่วมมือกันครั้งนี้ ถือเป็นความท้าทายที่ทุกหน่วยงาน จะร่วมกันลดจุดอ่อน เพิ่มจุดแข็ง สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ในการรับรู้สถานการณ์ การเฝ้าระวัง เตรียมตัวและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะครับ เพราะว่าหลังจากเราร่วมมือกันแล้วเนี่ยทำให้ชุมชนสังคมได้ตระหนัก อันนี้เป็น challenge เป็นความท้าทายของพวกเรานะครับ ให้จะนำความรู้สู่ประชาชนสู่สังคมจริง ๆ ว่าเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันมีมีอันตรายจริงๆนะนะครับเราต้องตระหนักช่วยกันแก้ไข ดังนั้นเนี่ยในการติดเซ็นเซอร์ติดข้อมูลข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้น ถึงประชาชนถึงสังคมมากขึ้น เขารู้มากขึ้นนะครับ นโยบายภาครัฐต่างๆ จะช่วยได้รับความร่วมมือมากขึ้น ผมเชื่อว่าจะเป็นจุดจุดเริ่มต้นที่ดีแน่นอนครับ
สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นความท้าทายที่ทุกหน่วยงานจะร่วมกันลดจุดอ่อน เพิ่มจุดแข็ง และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ทั้งนี้ GISTDA จะมีการร่วมมือกับพันธมิตรเครือข่ายที่รับผิดชอบ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสุขภาพของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่เหมาะสม และสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย